ครับ สิ่งที่จะเสนอแฟนๆพระเครื่องก็คือ ในปัจจุบันนะครับ เครื่องวิทยาศาสตร์ทุกอย่างสามารถที่จะตรวจสอบได้ไม่ว่าจะเป็น เนื้อดินชินผง หรือรวมทั้งทองคำหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อย่างสมเด็จ นะครับ ทุกวันนี้ พวกที่โชว์สมเด็จหรืออะไร คุณลองไปให้เขาอธิบายให้ฟังทีจะว่าสมเด็จนี้สร้างด้วยอะไรประวัติเป็นมายังไงผมเชื่อว่าไม่มีคนไหนตอบมาได้มีที่ตอบได้ก็คือพรรคพวกผม 3-4 คนที่รู้ประวัติจริงๆเพราะมีแม่พิมพ์ ทดลองพิมพ์มวลสารทุกอย่างมีหมดนะครับประวัติที่ไปที่มา ครับสำหรับที่กล้องส่องอยู่นี่นะครับนี่คือหลักฐาน ของทางประวัติศาสตร์ของ สมเด็จพระสมเด็จนะครับตั้งแต่แม่พิมพ์ แกะจากหินทรายแล้วก็แกะจากหยก แล้วก็รวมทั้งมวลสาร7โป่ง7ดิน7โป่ง7ป่า7ท่า7สระ นะครับแล้วก็รวมไปถึงคัมภีร์ใบลานที่ปู่คำเป็นคนบันทึกไว้3 ปีใช้เวลาในการ3 ปีรวมทั้งแม่พิมพ์ต้องส่งไปตรวจสอบที่เมืองจีน ถึงรู้ว่าแม่พิมพ์นี้คือแกะจากหินทรายซึ่งเป็นหินมณฑลเสฉวนเท่านั้นนะครับแล้วกระเถิบถอยไปนั้นก็คือหินน้ำไหลนะครับไอ้พวกเซียนกำมะลอบางคนบอกว่าแม่มีเม็ดพระธาตุมีเม็ดพระธาตุ เราก็รู้อยู่ว่าพระธาตุแค่นิ้วก้อยนิ้วหนึ่งมาจากศรีลังกาเราต้อนรับกันซะโมโหลานแล้วเอาพระที่ไหนเอากระดูกที่ไหนที่จะว่าพระธาตุมาสร้างพระ นะครับสร้างพระสมเด็จมีสร้างกันเป็น10 ล้านองค์ไม่ใช่อย่างที่เซียนกำมะลอที่บอกว่ามีแค่1,000 องค์100 องค์ จริงๆผมบอกนิดเดียวพวกนี้ก็ควรจะไปแขวนคอตาย สมัยรัชกาลที่4หรือสมเด็จโตในยุคนั้น ยังไม่มีการเลิกทาสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่า อู่ต่อเรือบางขุนพรหมในกับหนูต่อเรือบางขุนพรหมนอกมีช่างอู่ต่อเรือถึง800 คน นะครับ ก็ช่างอู่ต่อเรือพวกนี้ก็จะเอาเศษไม้ มาแกะแม่พิมพ์แล้วถวายสมเด็จนะครับเพราะฉะนั้น สมเด็จนี้มีเป็น10 ล้านองค์ขึ้นไปนะครับแล้วก็เก็บแล้วโดยเฉพาะมีการสร้างให้กับเชื้อพระวงศ์ให้เก็บเนี่ย แต่ละที่มีเป็นแสนเป็นล้านองค์นะครับไม่ใช่มีอย่างที่บอก ท่านเป็นถึงสมเด็จทำไมท่านจะต้องมานั่งกดแม่พิมพ์นะลูกศิษย์ท่านมีตั้งเยอะแยะทาสก็ยังไม่เลิกแล้วสมัยนั้นไม่มีโรงหนังไม่มีที่เที่ยวไม่มีบันเทิงไม่มีทุกแห่งทุกคนมีกิจกรรมก็คือไปเจอกันที่วัดเพราะฉะนั้นเมื่อมาที่วัดก็คือช่วยกันทำจงรู้เอาไว้ด้วยการที่จะออกมาขี้คุยบางอย่างต้องรู้แต่ผมมีประวัติผมมีทุกอย่าง นะครับแม่พิมพ์ลดลงพิมพ์วิทยาศาสตร์เครื่องเช็คทุกอย่างมี พูดถึงเครื่องเช็คนี่นะครับ พระสมเด็จองค์นี้ ก็คือองค์ของเฮียกุย นะชื่อเฮียกุยนะครับ พวกมันก็ไม่เคยรู้แม่เรียกเอะอะก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พวกมันไม่เคยรู้ประวัติพิมพ์นี่คือพิมพ์พระแก้วขาวนะครับซึ่งผมเคยออกคลิปออกไปแล้วประวัติของพระแก้วขาว คือจาก ของส่วนราชการที่ออกมา พระแก้วขาวนี้มีมาแล้ว 1,500 กว่าปี ส่วนทั่วไปนี้แกะจากพระพุทธรูปก็อย่างเชียงแสนก็ไม่เกินพันนะครับ สุโขทัยก็ไม่เกิน850พวกนี้เอาไปเรียงรวมเป็นพิมพ์ใหญ่หมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ออกบัตรเขาบอกออกบัตรออกบัตรคนที่คิดเชื่อว่าเขาออกบัตรพวกนี้โง่ทั้งนั้นบัตรเขามีอะไรเขามีบอกว่าในนั้นมีมวลสารอะไรหรือเปล่าไม่มี มีรูปใจหนึ่งแล้วก็เซ็นชื่อแล้วก็บอกแท้ แท้แบบไหนเก๊แบบไหนอธิบายหน่อยสิมันต้องวิทยาศาสตร์อย่างนี้นะครับวิทยาศาสตร์ออกมาในมวลสารในองค์พระมีมวลสารอะไร คุณถือใบนี้คุณถือพระองค์นี้คุณไปมาเลสิงคโปร์ฮ่องกงคุณขายได้โดยทันที แต่ที่บอกว่าเซียนกำมะลอนี้บอกว่ามันดูมันไม่จำเป็นจะต้องใช้อย่างนี้แล้วมึงตายไปแล้วอีกหน่อยคนที่ซื้อใบนี้มันจะไปขายใคร ไม่มีหลักวิทยาศาสตร์ที่จะมารับรองไม่มีอะไร ในโลกนี้ทุกอย่างมันจะต้องพึ่งพาการวิทยาศาสตร์เพราะว่ามันเดินหน้าไปอย่างเดียวมันไม่มีถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นอย่างทองคำเขาก็จะบอกมาเลยว่าทองคำนี้อยู่เราสมัยกี่ปีจะมีค่ากี่ค่าทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรนี้เราเช็คได้ทั้งหมดนะครับถ้าท่านสนใจที่จะมาเช็คพระที่ศูนย์พระรัชดาถ้าพระคุณเป็นพระแท้ คุณจะได้ใบนี้นะครับใบนี้ มีรูปที่ติดอยู่ในนี้ ไม่ใช่มาแปะนะครับแล้วก็ มีมวลสารขององค์นี้คุณถือใบนี้กับพระองค์นี้ไปสถาบันที่ไหนที่มีเครื่องวิทยาศาสตร์ตรวจก็ต้องเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์ตรวจก็คือมาตรฐานเดียวกันไม่มีเดี๋ยวแท้เดี๋ยวเก๊นะครับคุณไปเสียเงินเสียแล้วโดนเขาเรียกว่าโง่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าท่านจะเช็คพระแล้วได้ข้อมูลที่แท้ๆแล้วคุณนั่งดูด้วยกันคุณต้องมาที่ศูนย์พระรัชดานะครับไม่ว่านี่คือพอดีผมมาออกคลิปนี้ก็เลยเอาหยิบสองใบนี้ให้ดู องค์นี้ก็คือองค์เฮียกุยก็คือองค์รูปใหญ่นี้นะครับ นี่คือองค์รูปใหญ่ผมเองก็ต้องมีเข้าเครื่องมาเช็คดูว่ามวลสารตามตำราหรือเปล่าตามที่สมเด็จโตบันทึกไหมถ้าตามที่สมเด็จโตบันทึก เราจะถือว่าเป็นพระแท้ก็จะมีรูปทั้งหมดในนี้ตีตารับรองไม่สามารถที่จะแก้ได้แล้วคุณจะไปขายที่ไหนก็มีคนซื้อ นะครับออกต่างประเทศเขาเชื่อวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะครับมีเมืองไทยเท่านั้นที่เชื่อกำมะลอ แม่ใบหนึ่งไม่มีมวลสารไม่มีเขียนไม่มีอะไรทั้งสิ้นโดยเฉพาะพวกเครื่องเก๊ มันเช็คไม่ได้หรอกครับที่เช็คได้3เครื่อง4เครื่องที่มีอยู่นี้ล้วนแล้วแต่ ISO 220 ประเทศรับรองนะครับว่าสามารถเช็คได้ เขาถึงออกมาใน ISO 9001 นะครับ เพราะฉะนั้น คุณต้องเช็คที่เชื่อได้วิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนๆพระเครื่องติดตามนะครับ ในมีโอกาสข้างหน้ามีอะไรดีๆจะเอามาเตือนนะครับแล้วถ้าท่านคิดจะเช็คพระหรืออยากจะรู้ว่าพระท่านแท้หรือไม่แท้คุณต้องมาเช็ควิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่เอาไปให้พวกเซียนกำมารอดูปุ๊บเก๊เก๊เก๊เขี่ยเขี่ยถามมันเลยว่าเก๊เก๊แบบไหนแล้วแท้แท้ยังไงให้เขาอธิบายมารับรองมาอธิบายไม่ได้ นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ